ทัช ณ ตะกั่วทุ่งเจอเพื่อนเก่า วิลลี่แมคอินทอช เซลฟี่หล่อกินกันไม่ลงจริงๆ เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับนักร้องดังในตำนานอย่างทัช ณ ตะกั่วทุ่ง เริ่มเข้าสู่วงการด้วยการเป็นนักร้องแนวเพลงสตริง ก่อนจะหันมาร้องเพลงลูกทุ่ง โดยมีเพลงฮิตสร้างชื่ออย่างเพลงเท้าไฟ ต่อมาทัช ณ ตะกั่วทุ่งก็ได้มีผลงานอย่างต่อเนื่อง แต่ภายหลังเจ้าตัวได้เปลี่ยนมาจับงานด้านการแสดง ซึ่งก็ประสบความสำเร็จไม่แพ้กัน ระยะหลังเขาก็ได้ห่างหายไปจากหน้าจอละคร ล่าสุดทัช ณ ตะกั่วทุ่งเจอเพื่อนเก่า วิลลี่แมคอินทอช เลยได้ขอเซลฟี่ด้วยกัน งานนี้ต้องบอกเลยว่า ความหล่อกินกันไม่ลงเลยจริงๆจ้า โดยทางด้านทัช ณ ตะกั่วทุ่งก็ได้โพสต์แคปชั่นระบุเอาไว้ว่าดีใจเจอเพื่อนเก่า ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ